ทำหน้าแทรกหน้าปก YT Studio เลือก วิดีโอ แล้วก็กดแก้ไข โอเค กดแก้แทรก เลือกรูปภาพ ในกรณีนี้ เป็นการยืนยันตัวของเราในช่อง Channel ซึ่งจะต้องทำการยืนยันในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นการยืนยันที่จะต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็สามารถที่จะแทรกภาพนะคะลงใน แทรกภาพลงในแอปพลิเคชัน YT Studio ต่อไปเราไปดูขั้นตอนของการยืนยันตัวของเราเองบนเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่อง พี ซี นะคะ ใช้ พี ซี เนี่ยเข้าก่อนไปยืนยัน ขั้นตอนแรกของการนำภาพเข้าไปแก้ไขใน YT Studio เพื่อยืนยันตัวตนของช่องของตัวเองก็จะไปจัดการที่ พี ซี ก่อนนะคะ โดยการส่งไฟล์ต้นฉบับลงไปในแอปพลิเคชันใดก็ได้ ตอนนี้ก็ส่งไปที่ที่ Messenger เนาะ โอเค แล้วก็เซฟเข้าไว้ในเครื่อง
เดี๋ยวเลย
นะ ตอนนี้เราเข้าเป็นตัวของเราแล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอเค เข้าไปแก้ไขเข้าไปใน Channel ของเรา YT Studio
ก็เข้าคลิป
ตรงนี้กดเข้าไปนะคะ เข้าไป No กดตรงนี้เห็นไหมคะ YouTube Studio ตรงนั้นค่ะไม่ดำเนินการต่อยืนยันจากบัญชี แล้วเราก็จะแก้ไขหน้าปก
ผมแก้ให้
โอเค อ่ะ กดที่
ช่อง แล้วก็กดวิดีโอที่เราต้องการแก้ไข แล้วก็กดแก้ไขวิดีโอ ตรงนี้คือส่วนปก
ใช่ อัปโหลดตรงนั้นนะยืนยัน ยืนยันการใช้สิทธิ์ในการแก้ไขภาพ ยืนยันสิทธิ์ ยืนยันของการ เป็นการยืนยันการแก้ไข โอเค รับรหัสแล้วยังหรอ โอเค
กด
ดูโทรศัพท์นะคะ รับรหัส แล้วก็คีย์เข้าไป มีรหัสที่ส่งลงไปใน เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่ง โอเค ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์แล้ว พอยืนแล้วตัวนี้มันก็จะดูดึงใส่เข้าไป นะโอเค โอเค โอเค
มาแล้วเลือกแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม นี่คือขั้นตอนนี้ถ้าเราติดตั้งครั้งแรกที่จะใช้ YT Studio เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะหาภาพในสต็อกที่เราทำจาก Canva ได้ เขาให้เราไปยืนยัน การยืนยันเพื่อยืนยันตัวตนของเรา แล้วก็ใส่หมายเลขก็ลิงก์เข้า มันก็จะเปิดตัวปลดล็อกให้ เราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้ละ โอเคใช่ไหม
เลือกนะครับ
โอเค เลือก นะ บันทึก ส่วนตัวนี้เราค่อยไปแก้นะ ตัวแก้ข้อความให้มันสวยขึ้นขึ้นไปอีกค่อยไปแก้ โอเค นะคราวนี้กลับมาดูตรงหน้างานของเราสิ ตัว YouTube ก็ไปดูที่ วิดีโอของเราช่องของเรา เดี๋ยวก็ refresh นิดนึง อืม โอเค เดี๋ยวมันจะ refresh ให้ ช่วงแรกๆมันจะยังไม่ปรับตรงนี้หน้าปกให้ นะ โอเค หน้าปกก็ออกมาสวยละ อย่าลืมส่งหน้าปกให้อาจารย์ด้วย นะ
ส่งทาง message ป่ะครับ
ใช่ ส่ง message ก็ได้ โอเคเนาะ ได้ละ เรียบร้อยเก่งมากค่ะ อา say hi อีจ้า